มีคนเป็นล้านต้องหยุดตัวเอง ยอมพ่ายแพ้และทิ้งฝันไป ไปไม่ถึงฝันอันยิ่งใหญ่ เพราะเขาท้อใจตัวเอง เธอเองก็จงอย่ายอมแพ้ จงแปลเปลี่ยนความทุกข์เป็นฝันสดใส ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อย แต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อย คอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมัน จงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง แรงลมฝนที่
แปด
แรงลมฝน
เก้า เจ็ดสิบ
ที่เปียกปอนใจ
เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง
หนึ่งนาทีผ่าน
เจ็ดสามเจ็ดห้าสี่
ช้าก็คงแห้งไป
เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด
ลองอีกครั้ง
เจ็ดแปด
ขอเพียงเริ่มใหม่
เจ็ดเก้า แปดสิบแปดแปด
ฝันที่หวังจะเป็นจริงทางเดินอาจไม่มีดอกไม้
แปดเก้า เก้าสิบ
ครับมันคือท่าที่ถูกต้องเลยครับ
ยิ้มเข้าไว้ ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อย แต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อย คอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมัน จงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง ทางเดินอาจไม่มีดอกไม้ เดินลุยฝ่าขวากน้ำให้ยิ้มเข้าไว้ ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้
สามสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองระวังเลือด
ต่อยนิดยองมีคนอู้คุณมีคนอู้
เธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยจงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง
เรื่องราว ในวันนั้น ความฝันของเธอและฉัน ไม่คิด จะผูกพัน แค่มีกันไปอย่างนั้น เมื่อเรานั้นคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ใดๆร่างกายมีเพียงแค่ฉันและเธอ และในวันที่มันเปิดยอมรับเพียงเราให้ได้สุดท้ายว่าเรามีกันเสมอ เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและอะไรยังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ ฉันและเธอ ลองค้น อีกที สิ่งที่มีเหลืออยู่ไหม อาจจะสาย อาจจะหาย คงไม่สายเกินไปใช่ไหม เมื่อเรานั้นคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ใดๆร่ ได้มีเพียงแต่ฉันและเธอ และในวันที่มันเปิดยอมรับเรื่องราวให้ได้สุดท้ายว่าเรามีกันเสมอ เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ ฉันรักเธอ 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 เราไม่คิดจะรักแต่เรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญเมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ
เอ็ก ไม่จะเรียกเอ็กนี่หัน
ตอนนี้ พวกเรากำลังหลบระเบิด ระเบิดกำลังจะมาแล้ว
ใช่ครับ
ลาดตระเวนครับ
ลาดตระเวน
ตอนนี้ข้าศึกมาครับหมอบ
ข้าศึก
เยี่ยมครับ
ข้าศึกกับสิบเวนกลัวอะไร
สิบเวรครับ
สิบเวนมึงหมอบเลยไม่ต้องลุก
เพราะฉันนั้นห้ามไม่ไหว ใจอยากลอง ผู้ใหญ่ก็มองผู้ใหญ่ก็เตือนคุณอาจจะดูว่าฉันเลวไม่คิด
เดี๋ยวเดี๋ยว ติงเงว ติงเงวติงเงวเหนียวห้องอ่ะ
หากได้ลองคุณคงเข้าใจ ว่าชีวิตไม่เคยหยุด เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย เป็นวัยที่ช่างเหนื่อย ต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ทุกทาง เป็นวัยรุ่นมัน เป็นงานที่มันเหนื่อย
กดดันอย่างโน้นต้องแบกรับอย่างนี้ ทุกทีไป
หนทาง ยังดูเหมือนเดิม มีแสงไฟ มีผู้คนรอบกาย จากคนร้อยพันที่ยืนใกล้กัน กลับรู้สึกว่าไกลแสนไกล อะไรมันหาย
ดูดูวงเนี้ยมึงเห็นวงนี้ไหมมึงดูวงนี้แต่ไม่เท่าวงนั้นวงนั้นไม่เท่าวงนี้แต่วงเนี้ยเท่าวงนู้นมึงดูดีดีดิมึงอย่าขำดิมึงดูดิมึงดูวงนี้เท่าวงนั้นไหมดูดูเออแล้ววงนั้นเท่าวงนี้ไหม แล้วนี่วงนี้กับวงนั้นกับวงนู้นวงนู้นมันไม่เท่าวงนี้เข้าใจป่ะโอเคดูดิเห็นไหมเห็นยังเห็นยังสรุปเท่ากันปะ
ไม่เท่า
อันไหนใหญ่กว่ากัน อันนู้น อันไหน
ทำไมมันช่างเปราะบาง
ยกเริ่ม
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองยก
ต่ออีกสิบยก
ต่ออีกสิบยก
เริ่ม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองยก
หัวใจ ว่ารักยังเหลืออยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนมันลบเลือน กอดที่อบอุ่นจางหายไป สักวันเธอล้มลงจะมีใครสนใจ โอ้ โอ้โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้ โอ้โอ้ ร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บ หัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ โอ้
วิงวอนให้มันสิ้นสุดลง ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้นร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ไม่รู้ ว่าชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ ชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
กูไปด้วยไปขึ้นรถ
ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ขึ้นรถได้ เร็ว
อะไรวะ ไป ขึ้นรถเขาไม่ได้พาไปฆ่านะ
ไปไปส่งกับเซ่ร้องไห้
ไม่รู้เดี๋ยวนี้ให้ป๊อปป๊อปมันยิ้มดู
แม่งร้องไห้ไปส่งเซ่ร้องไห้เลย
จะให้คนอื่น
ไปเร็ว
ไป
เอามือกูตั้ม ตั้มมา เร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยผ่านไปไปไปเร็ว เฮ้ยไป ไป ไปไปไปแล้วเฮีย ไปไปขึ้นรถไปไปไปแกล้งแค่นี้แม่งก็ร้องไห้เป็นเฮีย